สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Singha Channel เรียกได้ว่าสร้างเสียงฮือฮาจากคอรถสปอร์ตทั่วโลกอีกครั้ง ด้วยการเผยโฉม ฟอร์ด มัสแตง ใหม่ รถสปอร์ตในเจเนอเรชันที่ เจ็ด กับการออกแบบที่ดุดันเร้าใจมาก มีกำหนดวางจำหน่าย ในช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบสาม หรือปีหน้านี้ จากตำนานกว่า หกสิบ ปี สานต่อมาจนถึงทุกวันนี้ ด้วยการดีไซน์ที่เพิ่มเหลี่ยมมุม ดูเข้ายุคเข้าสมัยมากยิ่งขึ้น กระจังหน้าด้านล่างแบบเส้นขนาน อันเป็นเอกลักษณ์ของ ฟอร์ด มัสแตง เน้นความกว้างของตัวถัง กระจังหน้าได้รับอิทธิพลมาจาก Mustang รุ่นดั้งเดิมตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ไฟหน้าสองแถบหรือ tri-bar ให้ความรู้สึกถึงความคลาสสิกของ Mustang แนวหลังคาที่โฉบเฉี่ยว และซุ้มล้อที่กว้างขึ้น รวมถึงท้ายที่สั้นลง ในสไตล์ของ Mustang รุ่นดั้งเดิม แนวหลังคาปรับปรุงให้นักแข่งในสนาม สามารถเข้าออกรถได้ โดยไม่ต้องถอดหมวกกันน็อก ไฟท้ายแบบสามแถบดีไซน์ใหม่ พร้อม diffuser ที่ออกแบบใหม่ เพื่อให้รั่วลมมากยิ่งขึ้น Mustang ในรุ่น จี ที จะมีความแตกจากรุ่น EcoBoost คือมีช่องตะแกรงที่ใหญ่กว่า และดุดันมากกว่าในรุ่น EcoBoost มีอากาศพลศาสตร์ที่ดีขึ้น โดยเพิ่มช่องระบายอากาศ และลิ้นหน้าที่ออกแบบใหม่ ในรุ่นเปิดประทุน เป็นแบบหลังคาผ้าใบทั้งผืน รับลมได้ง่ายๆ ด้วยการกดปุ่มเพียงครั้งเดียว ระบบกันสะเทือนหลังแบบอิสระยังช่วยเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระในบริเวณกระโปรงท้าย ตกแต่งภายในด้วยวัสดุผ้า และเบาะหนังก็หุ้มด้วยผ้า แต่มีออปชั่นเสริม เป็นเบาะไวนิลหลังกลับ พวงมาลัยแบบใหม่แบบครึ่งวงกลม ในสไตล์รถแข่ง แผงหน้าปัดดิจิตอลขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้ว และหน้าจอ Sync โฟร์ ขนาด สิบสามจุดสอง นิ้ว แสดงผลแบบต่อเนื่อง สอง จอ ตอบโจทย์ผู้ขับขี่ดีที่สุด เท่าที่ Ford Mustang เคยมีมา ภายในห้องโดยสาร แรงบันดาลใจมาจากคอกพิทของเครื่องบินรบ เครื่องยนต์ Coyote V แปด ขนาด ห้าจุดศูนย์ ลิตร เจเนอเรชันที่ สี่ มีทั้งเกียร์ธรรมดา และเกียร์ออโต้ สิบ สปีดให้เลือก คาดการณ์ว่าให้กำลังมากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้า ถึง ห้าร้อย แรงม้า คาดการณ์นะ และเครื่องยนต์ EcoBoost ขนาด สองจุดสาม ลิตร สี่ สูบเทอร์โบ ที่พัฒนาขึ้นใหม่ทั้งหมด โหมดการขับขี่ปรับได้ถึง หก โหมด โหมดปกติ โหมดสปอร์ต โหมดถนนลื่น โหมดแข่งทางตรง หรือ Drag โหมด Track และโหมดส่วนตัว นวัตกรรมใหม่ล่าสุด ดริฟต์เบรกแบบไฟฟ้า ปลดล็อกความสามารถในการดริฟต์ด้วยการออกแบบเบรกมือใหม่ ที่มีทั้งรูปลักษณ์และประโยชน์ใช้สอย ดีไซน์แบบเบรกมือแบบดั้งเดิม ฟีเจอร์ Copilot สามหกศูนย์ เจเนอเรชันใหม่ของ Ford สามารถจดจำป้ายจำกัดความเร็ว พร้อมระบบควบคุมความเร็ว และรักษาระยะห่างอิสระ ระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องกลาง ระบบช่วยหักเลี้ยวเพื่อเลี่ยงการปะทะ และระบบช่วยเบรกขณะถอยหลัง ระบบเลี่ยงการสะเทือนจากหลุมบนถนน หรือ Active Pothole Mitigation คอยตรวจจับระบบการสะเทือน ตัวถัง การบังคับเลี้ยว และช่วยเบรกอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งปรับการตอบสนองของระบบช่วงล่าง ให้ทำงานอย่างสอดคล้องกัน กำหนดวางจำหน่ายในช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบสาม ราคาโดยการคาดการณ์ สามหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ถึง สี่หมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาท ถึง หนึ่งจุดสี่ ล้านบาท ในสหรัฐอเมริกา ในช่วงนานาสาระเรามารู้จัก โอ บี ดี ทู กันดีกว่า ว่ามันคืออะไร มีประโยชน์มากน้อยแค่ไหน ถ้าอยากทราบแล้ว ติดตามรับชมต่อเลยครับ โอ บี ดี ย่อมาจากคำว่า Onboard Diagnostic เป็นมาตรฐานที่ใช้กำหนดขึ้น โดยการร่วมมือกันระหว่าง เอส เอ อี และ ไอ เอส โอ ซึ่งกำหนดมาตรฐานวิธีการแลกเปลี่ยนข้อมูลทางดิจิตอลระหว่างระบบคอมพิวเตอร์ที่ติดตั้งอยู่บนรถยนต์ พูดง่ายๆก็คือ โอ บี ดี นั้นมีหน้าที่ไว้เพียงรับส่งข้อมูล เพื่อตรวจสอบค่าต่างๆ การทำงานภายในเครื่องยนต์ ซึ่งปัจจุบันได้พัฒนาจาก โอ บี ดี วัน มาเป็น โอ บี ดี ทู กันแล้ว ปลั๊ก โอ บี ดี ทู จะถูกติดตั้งมาในรถยนต์ทุกรุ่น ตำแหน่งส่วนมากจะอยู่บริเวณใต้คอพวงมาลัย จะเป็นช่อง เอาไว้สำหรับเสียบเพื่อดึงข้อมูลต่างๆ สำหรับการวิเคราะห์ค่าต่างๆ รวมไปจนถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกับรถ เพื่อทำการแก้ไขต่อไป โดยทั่วไปแล้วต้องเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ หรือเครื่องอ่านค่าโดยเฉพาะที่สามารถอ่านค่าและปรับแต่งรถยนต์รุ่นนั้นๆได้ ปัจจุบัน มีการออกแบบปลั๊ก โอ บี ดี ทู ที่อันละไม่กี่ร้อยบาท โดยมีความเชื่อว่าจะสามารถทำให้รถแรงขึ้น ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว แค่การเสียบผลิตภัณฑ์นี้ค้างไว้ ไม่ได้ช่วยให้รถแรงขึ้น ซึ่งหากต้องการปรับตั้งค่าจริงๆแล้วแล้วก็ จะต้องทำการปรับที่กล่อง อี ซี ยู เท่านั้น ดังนั้นอย่าไปหลงเชื่อกันครับ ยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวในวันนี้ หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ถึง หกพัน ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
อยากมีเวทมนต์คาถาจะเสกดีมาให้เป็นไมบูตากโยคอนโฟโน นะโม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  นะโม ท่องนะโมนะมันโก้จริงๆท่องนะโมมันโก้จริงๆ